มีหยังแหน่อ้ายมื้อนี้ที่เฮาเปลี่ยน
โอ้ มื้อนี้ก็หลายรายการอยู่เนาะ มีผ้าเบรกหน้าก็เบิด
อ๋อ ผ้าเบรกก็เบิดบ่อ้าย
แม่น
จั่งพอมันจั่งดังอีดๆ เนาะ
แม่น ใช้งานไปแล้วมันจะดังอีดๆ
จักรายการก่อนนี่
รวมจะมีอยู่ พอดีหลักๆ ก็แม่นสี่รายการทั้งปิดกล้องเนาะ
อ๋อ
มีน้ำยาล้างหัวฉีด มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีผ้าเบรกหน้าหั่น
อ๋อ
มีสี่รายการ
โดย โต รวมคุ้มราคาแล้วบ่อ้าย เท่าใด
รวมคุ้มราคาสิตกอยู่ 5,740,000 เนาะ
5,740,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ อันนี้ยังบ่ได้ครบชุดเลยนี่เนาะ
แม่น ยังบ่ครบชุด
เพราะว่าปกติ 40,000 โลนี่ เฮาต้องเปลี่ยน
เฮาจะเปลี่ยนถ่ายอยู่ประมาณ 10 ปลายรายการ
ถ้าว่าเบ็ดเสร็จครบชุดนี่ มันตกอยู่ 10 พุ้นบ่นี่
ถ้าเบ็ดเสร็จนี่ยังตามรายการที่ยังเหลือก็จะตกอยู่ประมาณ 4 ล้านปลายประมาณนี้
ยังที่ว่าสิเปลี่ยนอีกนี่ได้ พอดีอยู่ 10 ตีไปพอดี 10 ล้านเนาะ นี่บ่อันเบรกเพิ่นนะ โอ้ คู่ละ 4 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คู่ละ 4 ล้านปลาย อ๋อ โธ่ คักแน่อีหลี อันนี้แม่นเบิดแม่นบ่นี่ อ๋อ แต่ว่าหนาพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ โธ่ โอ้ ยังบ่อ้าย เฮาฝืนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็สิเบิด มันก็สิกินเหล็กตัวนี้เข้าไปเลยบัดนี้ จนเพียงกันกับเหล็กตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาเหยียบ เวลาเฮานิ่น เวลาเฮาเหยียบนิ่นมันก็ขูดกันเนาะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่พี่น้องเอ้ย ส่วนหนา อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์อีซูซุพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าเอารถมาเช็คพี่น้องเอ้ย ครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ ครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยเอาเข้ามาเลยพี่น้อง มาเช็คมาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ กับเวลาเบรกเวลาไปนี่ก็เสียง อยากมีเสียงดังอีดอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีอ้าย โดย มีหยังแหน่อ้ายมื้อนี้ที่เฮาเปลี่ยน
โอ้ มื้อนี้ก็หลายรายการอยู่เนาะ มีผ้าเบรกหน้าก็เบิด
อ๋อ ผ้าเบรกก็เบิดบ่อ้าย
แม่น
จั่งพอมันจั่งดังอีดๆ เนาะ
แม่น ใช้งานไปแล้วมันจะดังอีดๆ
แต่ว่าทั้งดังทั้งหลังเด้อ้าย
ทางหลังนี่แม่นยัง
ยังได้อยู่เนาะแต่ว่าตัวเบิดนี่คือผ้ากาบทางหน้า
แม่น ยังได้ ด้านหน้า
โอ้
จะใช้เวลานิดหนึ่งอยู่ เพราะว่าติดตั้งกล้องนำ
อ๋อ เพราะว่าสิเอา พอดีว่ามีกล้องพี่น้องเนาะ ก็เลยให้เพิ่นเดินสายกล้องให้เลยเนาะ
ติดอยู่ด้านใน เพราะว่าถ้าว่าติดอยู่พุ้นแล้วจะบ่เถิงช่างเพิ่นนะ
สายบ่เถิงบ่
สายจะ
สิได้ย้อนอยู่หม่องนี้บ่
สิได้อยู่ของบ่าวบุญ
อ๋อ โดย มื้อนี้มีอันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ
เจ้า มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนกาเบรก
กาเบรกเนาะ
อ๋อ
อ๋อ กาเบรกนี่มันเปลี่ยนเบิดคู่เลยแม่นบ่
เปลี่ยนเบิดคู่เลย คู่หน้าเลย
อ๋อ เปลี่ยนเบิดคู่เลยเนาะ รวมจักรายการก่อนนี่
รวมจะมีอยู่ พอดีหลักๆ ก็แม่นสี่รายการทั้งติดกล้องเนาะ
อ๋อ
มีน้ำยาล้างหัวฉีด มีน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีผ้าเบรกหน้านำ
อ๋อ
มีสี่รายการ
โดย โต รวมคุ้มราคาแล้วบ่อ้าย เท่าใด
รวมคุ้มราคาสิตกอยู่ 5,740,000 จ้ะ
5,740,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ยังบ่ได้ครบชุดเลยนี่เนาะ
แม่น ยังบ่ครบชุด
เพราะว่าปกติ 40,000 โลนี่ เฮาต้องเปลี่ยน
เฮาจะเปลี่ยนถ่ายอยู่ประมาณ 10 ปลายรายการจ้ะ
ถ้าว่าเบ็ดเสร็จครบชุดนี่ มันตกอยู่ 10 พุ้นบ่นี่
ถ้าเบิดเซ็ตนี่ยังตามรายการที่ยังเหลือก็จะตกอยู่ประมาณ 4 ล้านปลายประมาณนั้น
ยังที่ว่าสิเปลี่ยนอีกนี่ได้ พอดีอยู่ 10 ตีไปพอดี 10 ล้านเนาะ <laughs> ป้า ตีไปพอดีอยู่ 10 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักอีหลีนี่เนาะ
มีหยังเบิ่งนำช่างก็ตื่มก็ได้เด้อ
อ๋อ โดย โดย อ้าย พอดี <laughs> มื้อนี้มีอยู่สี่รายการพี่น้องเอ้ยเนาะ มีผ้าเบรกเนาะนี่ ผ้าเบรกมันเบิดแหละ ถ้าว่าเฮาบ่เปลี่ยนน่ะ มันสิกินตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ มันสิกินตัว เอ้ย นี่นะพี่น้องเอ้ย มันสิกินตัวนี้แหละ มันสิดังอีดอีดเนาะพี่น้องเอ้ย มันจะดังอีดอีดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราบ่เปลี่ยนนะ แล้วก็มันจะได้เปลี่ยนจานตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าว่าเปลี่ยนได้มาเปลี่ยนจานตัวนี้อีกแฮงหนักเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ แฮงสิ ผ้าเบรกนี่ถืก มันถืกคู่หนึ่งเท่าใดก่อนนี่อ้าย
ผ้าเบรกนี่คือคู่หนึ่ง4,061,000ครับ
4,061,000
ผ้าเบรกมันจะแพงเลย
ผ้าเบรกทางหน้านี่นะ
เจ้า
คู่หนึ่งเนาะ ยังบ่ได้เกี่ยวกับทางหลัง
ยังบ่เกี่ยวกับทางหลัง
โอ้ย
ใช้งานดุเลยใส่ของแท้แน่มันจังทน
<laughs> โดย
<laughs>
โอ้ ปาดโต
ใส่ของก๊อปก็บ่แพงแต่ว่ามัน
มันเบิดไวเนาะ
เบิดไวแล้วก็เสี่ยง กับการนำใช้รถแล้วบางเทื่อ อันน่ะฝาเบรกมันแตกบ่เป็นหยังเพราะมัน เนื้อที่ว่าเราผลิตมันบ่ดีมันจะบ่คือของแท้
อืมอืมๆๆ
ศูนย์เอามาจะวิ่งของแท้เลยจะบ่เอาของก๊อป
โดยโดยโดย
มันก็จะเน้นจะอิงใส่ความปลอดภัยของลูกค้า
โดยโดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งที่ว่าเปลี่ยนไป
อ่า
คู่หนึ่งก่อนเนาะทางดังยังได้อยู่กับเวลาว่าแสนเบรกนะมันจะดังอีดอีดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โต ได้ยินราคาแล้วก็ถือว่า พอสมควรอยู่เข้าอ่อนได้เติบพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าอ่อนได้เติบเด้อได้ยินว่าคุ้มราคาพี่น้องเอ้ย ตกอยู่5,700,000 พี่น้องเอ้ยอุกใจอีกแล้วบาดนี้เนาะ ถ้าพ่อก็นอนอยู่ โรงหมอเนาะทางนี้ก็ว่าสิ5 ล้านได้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่เปลี่ยนก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะรถก็ใช้งานอยู่หั้นนะเฮาก็ใช้งานอยู่ซุมื้อถ้าว่าบ่เปลี่ยนก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้งานอยู่ตลอด ลงมาเบิ่งข้างล่างมันก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้พอดีอันนี้เพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้จะอยู่เป็นอยู่ทางพื้นเด้อพี่น้องเด้อพื้นรถเนาะ กาเบรกเบิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกาเบรกเบิด เวลาว่าแสนเหยียบมันก็ต่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ดังอีดอีดเนาะ อ๋อมีราคาแล้วก็ต้วงแล้วเติบอยู่ เบรกมันซังบ่ลึกแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> 4 ล้านปลายเนาะ โอ้ย วันนี้รวมทั้งเปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอดีต้องอยู่5 ล้านปลาย อันนี้น้ำมันนี่ก็ว่าแสนมาใส่มื้อนั้นอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยบกลงไปอีกแล้วเนาะ เออ บกลงไปอีกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ได้ใช้น้ำมัน นี่น้ำมัน น้ำมันพวงมาลัยตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เริ่มบกลงไปอีกแล้วหน่อยหนึ่ง โธ่เติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ຊຸດໜ້ານີ້ຍັງອີກຢູ່ປະມານ ທີ່ເຮົາຈະປ່ຽນອີກຮອບໜ້ານີ້ ພໍດີ 4 ລ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີນ້ຳມັນນ້ຳຢາເນາະ ມີນ້ຳຢານີ້ເພິ່ນຊິປ່ຽນນີ້ ນ້ຳຢາ ແລ້ວກະກັບນ້ຳມັນເກຍເນາະ ນ້ຳມັນເກຍແດ່ ແລ້ວກະກັບນ້ຳມັນເຟືອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຮົາຈະໄດ້ປ່ຽນເນາະ. ໄດ້ຍິນລາຄາແລ້ວກໍຖືວ່າຈຸກໄປໄດ້ເຕີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ທາງເພິ່ນກໍກຳລັງຊິຕິດຕັ້ງກ້ອງໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ ກ້ອງນີ້ມັນອັນນັ້ນຢູ່ບໍ່? ໄດ້ບໍ່? ມັນຕິດໄວ້ເນາະ ກັນໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງອຸບັດຕິເຫດເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດດອກ ແຕ່ວ່າກັນໄວ້ເນາະ ມີພາບມີຫຼັກຖານ <laughs> ມັນກະໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕັ້ງໄວ້. ສາຍມັນຍາວເຕີບບໍ່? ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຮອດທາງຫຼັງມັນບໍ່ອ້າຍ? ລອງເບິ່ງຕິ. <laughs> ອັນນີ້ຈະເປັນກ້ອງຫຼັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນເດີນສາຍໄຟໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນກ້ອງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາສຽບເຂົ້າໄປມັນໂຊບໍ່? ເຮົາສຽບເຂົ້າໄປມັນຂຶ້ນມາບໍ່?
ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ຂຶ້ນ.
ຍັງບໍ່ຂຶ້ນບໍ່? ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່ຊັ້ນເນາະ? ຕອນນີ້ມັນຂຶ້ນຢູ່ສອງພາບເນາະ. ຫຼືວ່າມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ຂຶ້ນ. ຖ້າມັນບໍ່ຂຶ້ນກໍ ມັນກໍ ຖ້າເຮົາຕິດຕັ້ງໄປມັນກໍບໍ່ໄດ້ນະ ມັນບໍ່ຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຽບເຂົ້າໄປແຕ່ມັນບໍ່ຂຶ້ນ.
ได้แต่สองภาพเนาะ มันบ่ขึ้น หรือว่ากล้องมันบ่ได้บ่พี่น้องเอ้ย คักแน่ กล้องทางดังพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียบเข้าไปภาพยังบ่ขึ้น บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ อ๋อ นี่บ่อันเบรกเพิ่นนะ โอ้ คู่ละ 4 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คู่ละ 4 ล้านปลาย ป๊าโธ่ คักแน่อีหลี อันนี้แม่นเบิดแม่นบ่นี่ อ๋อ แต่ว่าหนาพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ โธ่ เลยเปลี่ยนเบรกใหม่พี่น้องเอ้ย เบรกเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักอีดอีดเลยพี่น้องเอ้ย รู้เนาะ แล้วว่า โอ้ มันก็ยังเหลือหน่อยอีหลีเนาะ มันจนหาเหล็กพี่น้อง จั่งพอมันจั่งดังเนาะ โธ่ ก็มันหาเหล็กตัวนี้ไปเรื่อยๆ นี่สิได้เปลี่ยนกระทะตัวนี้นี่ โอ้ย แฮงหนักเข้าไปอีกพี่น้อง สมว่ารถเนาะพี่น้องเนาะ แน่นคักเนาะ โอ้ มันติดกันเนาะ <laughs> มันติดกันเนาะ เฮาบ่ได้ค่อยหันออก มันแน่นเนาะ โอ้ กากเบรกเบิดพี่น้องเอ้ย เฉพาะเวลาเฮาเหยียบมันดังอีดๆ อีดๆ เนาะ <laughs> เห็นบ่ ยังบ่อ้าย ยังบ่ ยัง มันเบิดแล้วบ่ หรือว่า
มันคุ้มตัวนี้เด้
ใช่ อ๋อ เหล็กตัวนี้บ่
ถ้ามันคุ้มตัวนี้คือว่า มันเตือนแล้ว
อ๋อ ตัวนี้อะ ตัวจะเป็นตัวเตือนเนาะ แต่เพราะมันจังดังเนาะ
ถ้ามันดังยังฝืนไปก็
ตัวนี้มันจะไปกรีดตัวนี้บัดนี้เนาะ <laughs>
ลำดับต่อไปก็คืออันนี้ได้บัดนี้
อ๋อ มันก็สิหาตัวนั้นเลยบัดนี้เนาะ เออ ดังอีดๆ อีดๆ นี่พี่น้องเนาะ ถือว่า นี่เพิ่นว่ามันเป็น มันจะมีเหล็กนี่เนาะ เหล็กเตือนว่าซั่นซะเนาะ ถ้าว่าเฮาฝืนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็สิเบิด มันก็สิกินเหล็กตัวนี้เข้าไปเลยบัดนี้ จนเพียงกันกับเหล็กตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาเหยียบ เวลาเฮานิ่น เวลาเฮาเหยียบนิ่นมันก็ขูดกันเนาะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าหนา
ตัวใหม่มันสิหนาๆแน่
เนาะ <laughs> เบรกจึกเบรกจึกได้บัดนี้เนาะ <laughs> เอ้ย ตัวเก่า เปลี่ยนใหม่ก็สิดังอีดอีกเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวแสนสิเอาไปจ่ายเงินก่อนบาดนี้เนาะ พอดี 9,252 บาท เป็นเงินบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเป็นเงินกีบก็ 5,727,000 เป็นเงิน US ก็ 266 ดอล พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว สมควรเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวเกือบร่วงเนาะ อันนี้ก็สิได้ไปยืมเงินทางร้านเพิ่นมาก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ชำระให้ ซั่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เบิดเนื้อเบิดตัวเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้เนาะ ไป เดี๋ยวเข้าไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย สิได้เมือขายข้าวอยู่เฮือนอยู่เด้อ มาจ่ายค่า <laughs> เบรกนี่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ข้าวก็บ่ได้ดำนานำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นสิให้ขายหรือบ่บุนี่บาดนี้เนาะ โอ้ย สมว่ารถอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ สมว่ารถอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวรถเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปาโธ่ ได้ยินได้ฟังราคาแล้วก็ถือว่าสมควรเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีโดยรวมเนาะพี่น้องเนาะ รวมราคาทั้งหมดเนาะ พอดี 5,700,000 พี่น้องเอ้ย เกือบ 6 ล้านเนาะ เกือบ 10,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เกือบฮอดเนาะ 9,000 ปลาย 9,000 กว่าๆ พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ แต่ว่าฮอด 10,000 แล้ว ถือว่าเกือบฮอดเลยพี่น้องเนาะ เกือบฮอดเป็นหมื่นเนาะ คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เปลี่ยน รายการมื้อนี้ก็มีอยู่สี่อย่าง คือเพิ่นแนะนำมาแหละพี่น้องเอ้ย มีอยู่เปลี่ยนผ้าเบรกทางหน้าเนาะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันล้างหัวฉีด แล้วก็ติดกล้องเนาะ ติดกล้องหลังพี่น้องเอ้ย พื้นที่ก็เฮาก็มีอยู่ แต่ว่าทางหลังยังบ่ได้เดินสายนะพี่น้อง มีแต่ทางหน้าเนาะ เลยติดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปกติก็ที่ว่าบ่าวแสนเข้ามามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าครบรอบ แต่ที่จริงแล้วมันครบรอบแต่โดนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ครบรอบเปลี่ยนลีนเนาะ ครบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็เลยเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทั่วไปเนาะ แต่ว่าคือเคยเปลี่ยนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บาดนี้รถเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแล้วเพิ่นก็เช็คแนวอื่นนำแน่นะ เพราะว่ามันเสียงดังอีดๆ หลาย มันบ่เซาพี่น้องเนาะ มาเช็คตอนนั้น เอาใส่น้ำมันบวกน้ำมันเบรกก็บ่เซาเนาะ มันก็ยังดังคือเก่า เพิ่นว่าถ้าเราฝืนขี่ไปนี่ก็ยังสิเสีย จากที่สิเสียส่ำหนึ่ง บัดแฮ่งสิเสียหลายตื่มซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้เนาะ ทางตาพ่อก็เข้าโรงพยาบาลอยู่พี่น้อง ยังดีแต่ว่าทางตาพ่อนั่นก็ค่าหืดค่ายา แล้วก็ผู้นั้นผู้ใหญ่เพิ่นซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอได้แบ่งเบาภาระไปอีก ก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าคิดเห็นเนาะ ช่วยๆ เข้ามา ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พอดีว่าเข้ามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องผู้ชมนำกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ย